โอ้โหตอนนี้ระบายน้องหมายังไม่เสร็จแล้วทำไมเปลี่ยนไประบายน้องแมวซะแล้วล่ะคะ
อ๋อระบายอันนี้นะคะ
ระบายรถยนต์รถแทรกเตอร์
ระบาย ไม่ใช่ระบายอันนี้แล้วก็มาระบายอันนี้แล้วก็ระบายอันนี้ค่ะสลับกันแต่
แล้วทำไมไม่ระบายทีละอันให้เสร็จไปล่ะคะ
มันจะได้เสร็จเร็วๆค่ะ
มันจะได้เสร็จเร็วๆ เสร็จเร็วๆพร้อมๆกันทั้ง3ลูกกันล่ะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหตุ๊กตา3ตัวเสร็จเร็วๆพร้อมกัน แต่จริงๆน่าจะระบายอันใดอันหนึงให้เสร็จไปก่อนแล้วค่อยมาระบายอันใหม่นะ
ให้อันนี้แห้งก่อนแล้วค่อยมาระบายนี้ระบายนี้ให้เสร็จ
อ๋อโอเคค่ะ นี่สีที่ได้มาใช่ไหมคะให้มา 1ถาดพู่กัน1อันแล้วก็ตุ๊กตา3ตัวแล้วก็
ใช่
คนซื้อก็คือน้องของขวัญ
ใช่ค่ะจ่ายตังค์เองด้วย
จ่ายตังค์เองด้วยแต่ตังค์ใครเนาะ
ตังค์หนู
อ๋อตังค์หนูเองหนูเก็บสะสมในกระปุกออมสินใช่ไหมคะ
ใช่
เก่งมากค่ะอยากได้แล้วต้องสะสมเก็บตังค์เองเนาะ
ค่ะ
รู้จักออมตังค์
หลุด
โอ้ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่มันหลุดได้ ถ้ามือเปื้อนมากๆก็ไปล้างมือเช็ดมือแล้วค่อยมาระบายใหม่
แต่น้องของขวัญจะ ล้างทีเดียวเลย
ในตุ๊กตา3ตัวเนี้ยชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
แมว
อ๋อชอบแมว
แล้วก็หมาแล้วก็รถไถ
อ๋อ
ชอบทุกตัวเลย
ชอบทุกตัวเลยแต่ชอบตามลำดับอันดับ1ก็คือแมว
ใช่ ใช่
อันดับ2ก็หมาอันดับ3ก็รถแทรกเตอร์
ค่ะ
โอเค งั้นจะใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายให้เพื่อนดูอีกกันอีกทีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ว้าว ระบายเสร็จแล้ว1อันใช่ไหมคะ
นี่ค่ะโชว์ให้ดู
ช่วยดูซิอันนี้ฝีมือการระบายของน้องของขวัญจากการเล่นศิลปะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อะไรที่ระบายเสร็จแล้ว
รถไถ
ร ถไถ สีอะไรเนาะเนี่ย ดูรอบๆแล้วสีนี่ปะปนกันไปเยอะเลยหลายสีเลย ที่เห็นใช่คือสีเขียวสีม่วงสีส้มสีดำที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย จริงๆแล้วน้องของขวัญตั้งใจจะให้เป็นสีอะไรคะ
เรนโบว์
เรนโบว์อ๋องั้นถูกต้อง
แต่ว่า มันทำมาจากช็อกค่ะ
ทำมาจากชอล์กอะไรทำมาจากชอล์กคะ ทำมาจากปูนปลาสเตอร์
โอ้ทำไมมันติด
เขาเรียกว่าปูนปลาสเตอร์
มันติดอะคะ
ทำไมมันติดพื้นใช่ไหมมันเหมือนชอล์กใช่ไหมคะจริงๆไม่ใช่ค่ะมันเป็นปูนปลาสเตอร์
ฮะ
ที่สามารถถลอกได้ค่ะ
หนูไม่รู้จักอะ
แหม ฝีมือสุดสุดจริงๆต่อไปเป็นตัวอะไรคะตัวแมว อ๋อต่อไปเป็นคิวน้องแมวถูกระบายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเรามารอดูน้องแมวกันว่าระบายเสร็จแล้วจะมีสภาพเละเทะอย่างไรนะคะ
อันนี้เละเทะไหมคะ
<laughs> เละเทะไหมเดี๋ยวต้องให้ผู้ชมเป็นคนตัดสินใจ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูสภาพน้องแมวตอนระบายสีเสร็จกันอีกครั้งนะครับ
วันนี้ได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาต่อวันหลังค่ะเพราะ
วันนี้ได้แค่นี้ ได้น้องแมวแค่นี้เหรอ
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าหมดแรงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้แต่งสวยให้น้องแมวได้แค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้วันพรุ่งนี้ หรือวันไหนที่มีเวลาแต่งจะมาแต่งให้น้องแมวสวยๆเต็มรูปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็น้องหมาได้แค่นี้ได้ผม
น้องแมวน้องหมาก็ได้แค่ผม โอเค
แต่ว่าน้องของขวัญยังมีแรงเหลืออยู่ระบายน้องหมาก่อนค่ะ
หนอจะระบายให้เป็นแบบไหนคะ
ไม่รู้
อืม ตกลงยังไม่หยุดระบายน้องหมาต่ออีกหน่อยนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค จะให้น้องของขวัญระบายน้องหมาอีกนิดนึงสงสัยจะติดลมกับน้องหมา
โอเค
แต่น้องแมวอ่ะเหนื่อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานของการระบายน้องหมากัน